สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกคนดวงเฮงทุกท่านกันนะครับลืมกันแล้วมั้งเนี่ย นะครับไม่ได้ดูกันนานแล้วนะครับก็จะเป็นปีแล้วไม่ได้เจอหน้ากันบอกไปเนาะ นะครับก็ 2-3 วันนะประมาณนี้นะครับที่ห่างหายไปก็ไปทบทวนสูตรนี้ครับที่มันผิดพลาดไปนะครับก็เนาะมันก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับแต่อีกอย่างผมก็อยากนะครับอยากจะพักผ่อนเนาะ บางทีถ้าเราหักโหมอะไรไปมากเดี๋ยวมันจะไม่สบายเอาซะก่อนนะครับก็ต้องมีพักผ่อนบ้างนะครับเนาะก็ว่ากันไปนะครับเนาะอย่าทำอะไรที่มันแบบมันหนักเกินไปนะครับอย่าไปฝืนนะครับอย่าไปฝืนนะครับเนาะอะไรที่มันเหนื่อยๆล้าๆนะครับก็พักผ่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่สบายเอาซะก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับไปมากกว่านี้เนาะนะครับเอาที่ไหวนะครับก็มาแล้วนะครับร่างกายยังดีสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงนะครับยังมีกล้ามขึ้นแล้วครับเนี่ย พ่นแล้ว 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 นี่ครับว่ากันไปนะครับเนาะนะครับมาดูกันนะครับสำหรับในงวดฮานอยเนาะฮานอยในงวดของวันที่24นะครับแป๊บเดียวแล้วจะสิ้นเดือนแล้วเดือนนี้ไวนะครับเนาะ <laughs> นะครับซื้อลอตเตอรี่ทันกันหรือยังนะครับเนาะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ก็นั่นแหละครับไปดูที่หวยเด็ดจะไปได้เนาะ นี่ครับสำหรับผลฮานอยในวันที่23นะครับฮานอยพิเศษออก377นะครับ76ธรรมดาออก110 28 VIP ออก381 26ประมาณนั้นนะครับโชคดีกันไหมครับ นะครับก็มาดูกันสำหรับใครที่มาติดตามใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดไลค์กดไลค์กดไลค์นะครับ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับในวันที่24ก็จะมีในเด่น3นะครับแล้วก็เด่น4เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวนะครับ3 4 3 4 3 4 3 4ตัวไหนก็ได้นะครับเลือกเอาตามดวงเลย3ก็ดี4ก็ได้นะครับส่วนจับคู่8คู่ตัวเด่น2คู่ตัวกัน8คู่ตัวเด่นก็จะมี3 4 3 5 3 6 3 8 4 4 4 5 4 6 4 7แล้วก็10 8คู่ผ่านไปมันแล้วก็อะไร8คู่แล้วนะครับ8คู่ตัวเด่นส่วนตัวกันนะครับกันไว้นะครับก็จะมี37เนาะแล้วก็48ตัวเลขผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับก็หลังไปได้แล้วก็กลับเนาะ นะครับก็สนับสนุนนะครับให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเวียดนามนะจ๊ะ ส่วน3ตัวก็จะมี6 3 4 6 4 7 6 3 8นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับในฮานอยพิเศษนะครับไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์ไม่ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยปกตินะครับที่ออกรอบ 18:15 น.วันนี้เน้นๆไปเลยครับ เด่น 5 แล้วก็เด่น 4 ผมไม่กล้าเน้นให้เลยครับเอาตัวไหนก็ได้ครับตัวเดียวนะครับ5ก็ได้4ก็ดีนะครับ5ก็เฮงนะครับ4ก็รวยนะครับ5ก็หมานนะครับ4ก็หมานนะครับเนาะจับคู่8คู่ตัวเด่นก็จะมี5 4 5 3 5 8 5 9 4 2 4 3 4 8 4 9นะครับก็จะเป็น8คู่ที่ให้เน้นเนาะส่วนตัวกันก็จะเป็น5 6นะครับแล้วก็4 6 3ตัว3ตัว3ตัวก็จะมี6 5 4 6 4 2 6 5 9นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับปกติเนาะนะครับถ้าถูกใจกดไลค์ไม่ถูกใจก็กดไลค์นะครับเผลอหลับอยู่นะครับฟังผมพูดไปเผลอหลับก็ลุกขึ้นมาตื่นมากดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนำเด้อครับเนาะเห็นไลค์เยอะเห็นคอมเมนต์เยอะนะครับยิ่งมีกำลังใจนะครับในการไปคิดสูตรหาสูตรถ้าไหนที่ชอบแนวทางที่ผมให้แบบนี้ก็สามารถดูได้นะครับเนาะถ้าท่านไหนที่ไม่ชอบนะครับบางทีบางครั้งบางคนก็อาจจะไม่ถูกใจผมนะครับอันนี้ก็ต้องขอโทษกับขอโทษขออภัยนะครับเนาะทำอะไรไปแล้วนะครับจะให้ถูกใจนะครับกันทุกคนมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะจะมีคนที่ชอบไม่ชอบก็ปะปนกันไปนะครับ ส่วน VIP นะครับ ก่อนจะหยุดไปนี่ VIP ก็ยังเข้าอยู่นะครับนะครับก็เน้นไปเหมือนเดิมครับชุด VIP นะครับ ชุดลำดับ1นี่ผมให้ปกติลำดับ2จะให้ VIP ลำดับ3จะให้พิเศษนะครับ VIP วันนี้ก็จะเป็นเด่น4แล้วก็เด่น3ส่วนเน้นรูดตัวไหนนะครับ วันนี้ชอบ3นะครับ VIP ส่วนจับ2ตัว8คู่นะครับก็จะเป็น40 41 42 43 30 31 32 35นะครับ8คู่ตัวเด่น ส่วนตัวกันก็จะมี4 5แล้วก็33นะครับ ส่วน3ตัวล่ะ3ตัวก็จะมี6 4 0 6 3 2แล้วก็6นะครับ4 5เนาะนะครับอันนี้ก็ ต้องขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับทุกๆคอมเมนต์ สำหรับในท่านไหนที่ชอบในชุดรวมนะครับชุดรวมก็จะไปดูในที่ช่องหวยลาวถ้าท่านไหนที่ชอบชุดแยกนะครับแยกพิเศษก็พิเศษปกติก็ปกติ VIP ก็ VIP ดีดครับดีดครับดีดเนาะนะครับไม่ได้มาเจอหน้าหลายวันนี้มันก็คิดฮอดอยู่ด้วยครับเนาะแต่บางทีก็นั่นแหละครับเนาะเดี๋ยวร่างกายมันจะป่วยซะก่อนนะครับถ้าไม่ไหวก็พักผ่อนนะครับเนาะก็สมาชิกทุกๆท่านก็เหมือนกันนะครับที่รู้สึกถ้าไม่สบายยังไงก็อย่าฝืนนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวสิเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะก็ถ้าไม่มีทุกท่านนะครับก็ไม่มีช่องคนดวงเฮงในวันนี้นะครับแล้วก็เติบโตหลายๆช่องนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่คอยเป็นกำลังใจนะครับให้กันนะครับ ก็ถ้าใครโชคดีจากงวดนี้ใครโชคดีจากการดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีก็โชคดีแล้วก็อย่าลืมนำเงินนะครับที่โชคดีไปทำบุญด้วยนะครับไปทำบุญทำทานช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนมากกว่าเรานะครับผมเชื่อว่าเราเป็นผู้ให้แล้วเราก็จะเป็นผู้รับที่ดีนะครับวันศุกร์นี้ก็จะเป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับวันศุกร์นี้เนาะนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจนสาธุแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ